มาแล้วมากินลูกพลับแล้วมากินลูกพลับนะมากินลูกพลับ สมัคอ่าสามัคคีกันจังเลย อันนี้ใครเนี่ย อันนี้น้ำตาลเหรอ อันนั้นใครอ่ะบีวัน เอออันนี้บีวันเท้าขาว บีวันบีวัน บีวัน กับน้ำตาล โอ๊ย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  เธอมาช้าน่ะ ดูดิ ดูข้างล่างวิจาก็เต็มกรงอะตีกันตีกัน ตีกัน เออเออเอาเอา มันจะหนีไปไหนอะ เอาบีวัน อ๋อเมื่อกี้บีวันอะกินอยู่ น้ำตาลขึ้นไปแล้ว หนู วิจ๋า เกาะเต็มไปหมดไอ้แหล่ก็มาแหล่ก็มาแหล่ก็มา เป็นตาแซบเนาะเธอ เออ อืม อ้าวขึ้นไปแล้วนี่ลงมาทำไมอีกอะ ขึ้นไปแล้วลงมาทำไมอืม เธอกินมั่งฉันกินมั่งใช่ไหม นี่แหละดูน้ำตาล แทบจะมองไม่ออกว่า ต้นมะม่วง <sighs> ไม่กระดุกกระดิกไม่กระดกหางนี่ไม่รู้ไม่ชี้เลยนะเนี่ยแอบเนียนอันน่าวิจ๋า วิจ๋า เออตอนนี้วิจ๋า เมื่อกี้เกือบได้เกาะแล้วไม่มีอะไรข้างในอ่ะไม่มีอะไรให้กินอ่ะส้มใครมาแทะหมดแล้ว อ่ะใครมาทึ้งหมดแล้ว เออจริงอ่ะทิ้งที่เอ้ยทึ้งทึ้งทึ้ง ดู ดูหลอกกันเอง เออนกเขาก็หลอกกระรอก อ่ะ กระแตก็ชอบมาหลอนหลอน วิ่งปูดปาดปูดปาดทำให้เขาตกใจ หนีกันไปหมด เออ ไอ้กะปิ ไอ้กะปิฮือ เฮ้มามอง ไปเลยนะดูในกรง เออ ดูขนกระจุยกระจาย เธอทำน้องฉันเหรอไอ้ฮือ อ่ะอ่ะ นู่นมาแล้ว มาแล้วตัวทำวงแตกนี่นี่แน่แน่ กินมะละกอเก่าเอ้ยกินแม่หย่อยอ่ะ กินแม่หย่อย ลองหรือยังเนี่ย มาลองหรือยังมาลองหรือยัง อืม เนี่ยมาหาที่แทะมาหาที่แทะ อ่ะ สองตัวนี้ก็เอา เอาเอาช่วยกันทึงมะม่วงนะ เออมันฝาดอะลูกพลับมันน่าจะฝาด มันกรอบก็จริง หนูต้องให้พี่ปอกให้ สารเคมีตกค้างใช่ไหม สารเคมีตกค้าง โอ้ยเนาะ ข้างหลังสว่างกว่าย้อนแสง เออ ไปไหนแล้ว นู่นนู่น นู่นนู่น ไปนู่น อยู่นู่น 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 อ่ะ สีเทา สีเทา ไอ้ฮือ ไอ้ฮือ มีความพยายามอะ ไปเลยนะ ไม่ต้องมาถึงน้องฉันเลย ไม่ต้องมาถึงน้องฉันเลย อืม นี่ อืม ดู แอบมองอยู่ในบ้าน ฉันเห็นเธอมา ฉันก็ดีใจ นะ บีวันนะ สีเทา อ่ะ สีเทาหายไปแล้ว หนู ไอวิจ๋า เอ๊ะ วิจ๋า วิจ๋าไปกินอะไร หากล้วยกินเหรอ วิจ๋าหากล้วยกินเหรอ กินข้าวในกรงนะ เอาไปกินในกรง เออ เออ เอา เอาตีกัน ไอ้ฮือ ไอ้กะปิ ไล่ไม่ยอมไป มึน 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 เอา อ่ะ บีวันไปแล้ว บีวันไปแล้ว ว้าว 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 อ่ะ แทะมะม่วง โอ้ มะม่วงเมื่อวานไปซื้อก็ไม่มี หึ เอา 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 ตีกัน ตีกันเองในกรง เอาสีเทาไปไหนแล้ว สงสัยรอคิว ไปแอบข้างบนแน่เลย อืม เนาะ วิจ๋า อิ่มคอตั้ง อิ่มคอตั้ง แวะเวียนกันไป แวะเวียนกันมา อ่ะ เร็ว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  กินกินกิน อ่ะ ข้างบนก็รอคิว ข้างบนก็รอคิว อืม น้ำตาล น้ำตาลก็ถึงมะม่วง สมน้ำหน้าเมื่อวานไม่ได้ซื้อส้ม ไปจกกินส้มเก่า อืม พอมีแล้วก็กินทิ้งกินขว้าง จมน้ำหน้าเลย จมน้ำหน้าเลย ใช่ไหม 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 ตานี่มอง จ้องเขม็งเลยนะเธอ แหม แค่แอบดูแค่นี้ พวกเธอก็ลันลากันนะ เดี๋ยวเธอกินเสร็จแล้วฉันจะไปเปลี่ยนส้มลูกใหม่ เออ เป็นตาแซบ โอ้ย มะม่วงติดปากอะเธอ เช็ดหน่อยสิ เช็ดหน่อย ไอ้หืมก็มีความพยายามนะ น้องวิจ๋า วิจ๋า อ่ะ ออมค้อมออมค้อม เนาะ หน้ากรงตัวหนึ่ง ในกรงอีก นะนะนะ นะ นะ นะนะ เออตัวนี้ก็ลันลา อ่ะอ่ะวันนี้ไม่มีทับทิมอ่ะถ้ามีทับทิมให้เธอนี่ต้อง โอ้โหลันลามากมาก ข้างนอกก็เสียงดังจี๊ดจี๊ดเลย เออ โอ้ยเนาะ ย้อนแสง อ่ะนี่ แตะให้ดูหน่อยแตะให้พี่ดูหน่อยแล้ว เอออร่อยไม่อร่อยพี่ซื้อมาสองลูกน่ะ อ๋อไม่อร่อยมันฝาดจริงๆ มันฝาดจริงๆมาหลายตัวแล้วนะวันนี้มาหลายตัวละ มาหลายตัวแล้วโอ้โหม่วงจะร่วงแล้ว เมื่อกี้ก็ไปเก็บให้ทีหนึ่งแล้วนะ เนี่ยเอาไม้เสียบอะ แต่แปลกช่วงนี้ผิวมันผิวมันบางแล้วก็ ร่วงง่าย เนื้อเยอะ ไม่ค่อยเป็นเสี้ยนเท่าไหร่ถ้าเป็นเสี้ยนมันจะเสียบไม้แล้วจะอยู่เลย นะนะนะ นะนะ อ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วเอ้ยอิ่มแล้ว นี่ไงมันจะนั่งบนคบตรงนี้แหละเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยว่านั่งบนคบ วิจ๋า อันเนี้ยผ้าสีฟ้านี่คือกรงสำรอง อ่ะพวกให้วิดวิดหรือว่าแขกที่มาแบบ ฉันไม่สบาย เอาไปใส่ไว้ตรงนั้นแหละ ไอ้ฮือไอ้ฮือไอ้กะปิ ดู ดูมันมองมองด้วยความสงสัยคอยืดคอยาวจะเอา เอาตกใจพวกเดียวกันอีกเอา <laughs> เห็นไหมเห็นไหม มันรอคิวกันอยู่ รอคิวกันจริงๆเออ อร่อยไหมล่ะ เออแทะเล่นไว้ก่อนแทะกินเล่นไว้ก่อน เออ มันต้องนิ่มหน่อยอ่ะบีบแล้วนะมันก็ไม่นิ่มอ่ะหรือว่ามันเป็นลูกพลับกรอบก็ไม่รู้ หรือว่าลูกพลับอยู่ยงคงกระพัน เออ กระปอกันจังเลย เออกูกู เออมีคนละกิ่งอยู่คนละกิ่ง รอตัวไป ไม่ต้องบินหนี นะ เบื่อลูกพลับก็มากินส้ม เบื่อลูกพลับก็มากินส้มดูมันเจาะดูมันเจาะไอ้ยะได้อะไรไปกิน ได้เม็ดได้เม็ดได้เม็ด อืม สีเทานี่ หนูท่านตาดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม กระรอกฉันบ้านฉันไม่ผอมนะ ขุนอย่างดี อร่อย อร่อย ส้มอร่อย ซื้อแบบลดราคามา อร่อยนะ อร่อยจริง อร่อยจริง อืม ลูกพลับ เมื่อก่อนมันเป็นลูกเล็ก ลูกใหญ่ก็มี แต่ว่ามันนิ่ม เอ่อ สุกแล้วนิ่ม แหลมาทำไม แหลจะมาจกกล้วยเหรอ เห็นฉันไหม เห็นฉันไหม กลัวฉันสิ กลัวฉันสิ นะ วิจ๋า อยู่คนละกิ่ง อ่า แหลไปแล้ว แหล อ้าว ตัวใหม่มาอีก เธอจะมาเล็งกล้วยฉันเหรอในแก้วน่ะ หืม น่ะ แก้วนั้นน่ะ อ่ะ ไม่เลิก ไม่เลิก เฮ้ย เม็ด เม็ดมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เม็ดมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ สีเทา หืม อร่อย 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 อื้อหือ ดู มันต้องไปเปลี่ยนละ ไอ้ที่มันเว้นไว้น่าจะเป็นลวดที่มันเสียบไว้ แทะไม่ได้ พอไม่มีก็ต้องบอกว่า กินละเมียดเลย กินทุกหยด กินทุกส่วน ทุกชิ้น เมื่อก่อนที่เสียบให้ โอ้โห กินทิ้งกินขว้าง นะ ดู โน่ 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 อ่ะ อ้าว อ้าว ทำน้องฉัน ลงมาทำไมไอ้แหล ลงมาทำไม อ่ะ ไข่กู้กู้ อืม แอบอยู่ตรงนู้นแน่เลย โน่น โน่น แหล แหล ไม่เลิกละงานเนี้ย งานยาว ใช่ไหม ใช่ไหมสีเทา งานยาวขนาดไม่ใช่ทับทิมนะเนี่ย กินอร่อยอร่อย ไม่มีทับทิมหนูก็กินได้ ใช่ไหม เออ ไม่มีทับทิมกระรอกก็กินได้ และจกกล้วยเหรอ ไม่ให้หรอก วิจ๋าทำตัวพองเลย ลงมาข้างล่างเร็ว มากินข้าวเร็ว นะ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  อ่า โน อ่ะ เนี่ยวิจ๋าไม่รู้ไปเป็นอะไรมา คออ่ะ ขนมันหลุดอ่ะ ขนหลุดอ่ะ ดูกระลุ่งกระลิ่งดูเหมือนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อ่ะ นะ นะ ดูไอ้ฮือ ดูไอ้ฮือ ความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษ นะ จิกกินใต้กรง ว้าว โอ้โห ผัดกันมาเที่ยวกันมาถึงเวลากิน ถึงเวลากิน ถึงเวลาหนูหิว ถึงเวลากระรอกหิว ถึงนกหิว ถึงเวลานกหิว อิ่มแล้วก็ไปลานพักใจ อืม ไอ้นั่นน่ะกระลิง อ่ะ อ่ะสิ อ่ะสิ อ่ะจกเลย แหละจกเลย กล้วยในแก้วอ่ะ แสดงความสามารถหน่อย ไม่ ไม่จกฮะ อ่ะ เยอะแยะ เออ อ้าว ดู ฟังข่าวไปด้วย ดูกระรอกกินส้มไปด้วย นั่งนิ่งไงนะ ไม่ขยับ พอยัง พอยัง โอ้ย ยังไม่พอ อุ้ย อื้อหือ อร่อย อร่อย อ๋อ เลาะเป็นชิ้นๆได้เลย เลาะเลาะเป็นชิ้นได้เลย เลาะเลาะเป็นชิ้นได้เลย พอยัง อุ้ย น้ำไหลเลย น้ำไหลออกจากปากเลย โอ้โห อ่ะ อันนี้ก็ไม่อร่อยหมดแล้วเหรอ อ่า นะ อ่ะ ดึงได้ ดึงได้ อ่ะ โอ้ย ทีนี้ต้องเหลือแต่เปลือกแน่เลย เห็นไหม ถ้าส้มมันร่อนอ่ะ มันก็ดึงออกเป็นชิ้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 นได้เลย อร่อย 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 นั่น นั่น เอา โถก็ได้แล้วนี่ โอ้ย กินน้ำปากเปื้อนไปหมดเลย อือ อื้อหือ จริงจัง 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 นะ ใครมา ใครมา อ้าว หายไปแล้ว โอ้ หายไปเร็วแฮะ น้องแต่ น้องแต่ น้องแต่มา อาซี่กินหน่อยดิ เห็นไหม เห็นไหม เห็นหางน้องแต่ไหม เออ พอกินข้างล่างหมดแล้วก็ไล่มาตามลำดับใช่ไหมเธอ ไล่มาตามลำดับใช่ไหม ความอร่อยมีเยอะ หรือว่าอะไร เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ อ่ะ เอา ไล่เขาทำไม แหม ดูดิ มันตกไปข้างล่างเลย น้องแต่ เห็นปะ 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 นะ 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 โอ๊ย นั่งอะไรได้กินอะไร อ๋อ ได้กินกล้วย ได้กินกล้วย เออ เอา ทำไมต้อง อ่ะ โอ้โห โอ้ย ทำไมไม่ชัดเลย นะ นะ ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว อ่ะ นั่งหันหลังให้อีก เออ อืม อืม หยิบ เธอหยิบอะไรกินอ่ะ โอ้ยเนาะ มันเป็นแสงสะท้อนกระจกพอดี ก็เลยไม่ค่อยเห็น น้องแต่ น้องแต่ อันนั้นแน่ๆไม่ต้องร้องเลยแหละ ไม่มีอะไรเลย ฮะ สีเทาไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ลันลากันทั่วหน้า ลันลากันทั่วหน้า อ่ะ เห็นไหมเห็นไหม อ่ะชัดแล้ว แต่ แต่ อร่อยอร่อยเก็บของเขากินก็ได้เนาะ อ้าวหายไปแล้ว หายไปแล้ว นี่สีเทาก็ไม่เลิกนะ ไม่เลิกไม่เลิก อ่าไม่เลิกไม่เลิก ไม่เลิกอ่ะไม่เลิกก็ไม่เลิก ดูต่อดูต่อยาวๆดูยาวคลิปยาวๆ วิจ๋า วิจ๋าชอบทำปากหมุบหมิบหมุบหมิบอ้าว ไม่ขี้โชว์อ่ะ <laughs> โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้หายไปตอนไหน เออเห็นแวบเดียวเอง นี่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 วิจาวิจา วิจาวิจา ไอ้ฮือ ไอ้กะปิ ไปละ หนีกันไปละ อิ่มหนำสำราญ นะลง ไปลงฟากนู้นกันมองไม่เห็น นี่นี่ ดูเหยียบกระดาษซะขาดหมดเลย วิจ๋า อันนี้อันนี้น่าจะแบบยังเด็กอยู่ ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ ไปแล้วอิ่มกันแล้วไปแล้วไปแล้ววิจ๋า วิจ๋าไปแล้วพี่แอบดูแค่นี้แหละไม่กวนละเอ้ย